ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะคะ ควันหลงวันพ่อค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ สงสารบอสบิ๊กในคืนวันพ่อร้องไห้หนักมาก เกิดอะไรขึ้น FC บางคนก็บอกว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ วันพ่อที่ไร้ลูกแท้จริงอยู่ด้วยถึงกับต้องสร้างภาพ AI อวยพรจากใจพ่อสู่ลูก อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็มีอดีตแซะอีก แต่เราก็บ่ได้สนใจ แล้วก็มีลูกน้องในวงโพสต์เนื่องในโอกาสวันพ่อ อาจจะน้อยใจที่บอกว่าทำงานหนักหาเงิน เลี้ยงครอบครัวนี่นั่นโน่นหลายอย่าง บอสบิ๊กก็เลยสะท้อนใจ จริงๆ แล้วบ่อยากไปขยี้คำเว้าหรือโพสต์ของน้องๆ น้องนางหางเครื่อง แต่บอสบิ๊กให้โอวาทกับน้องๆ ว่าการเฮ็ดงานมันก็ย่อมเหนื่อย การหาเงิน การสู้ชีวิต มันคือหน้าที่ของศิลปินนะคะพี่น้อง แล้วก็ให้โอวาทอีกหลายต่อหลายอย่าง ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาเพื่องานนี้ในการบอกเล่าในการสั่งสอนลูกน้องในวงนะคะพี่น้อง ร้องไห้หนักมาก แล้วก็อื่นๆ อีกหลายอย่างประดังประเดเข้ามาในวันพ่อ บ่ว่าสิเป็นเรื่องลูก บ่ว่าสิเป็นเรื่องงาน บ่ว่าสิเป็นคำค่อนแคะจากสังคม จิตใจบ่ได้เฮ็ดด้วยหินผาเหล็กกล้าใดๆ แต่หัวใจนั้นมันคือเลือดเนื้อเชื้อไขนะคะพี่น้อง บอบบางเกินต้านในบางครั้งบางเวลา ก็ต้องหลั่งน้ำตาออกมาบ้างนะคะพี่น้อง นี่คือบอสบิ๊กในค่ำคืนเมื่อคืนนี้ค่ะพี่น้อง เป็นหยังบอสบิ๊กจั่งฮ้องไห้ถึงขนาดนี้ แอดสิให้ไปเบิ่งคลิปเล็กๆ น้อยๆ ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนในวงนะคะ แห่ให้กำลังใจบอสบิ๊ก ไม่ว่าจะเป็นน้องยูริโตเกียวมิวสิก น้องครูชินจัง น้องซีแกรม พี่หนุ่ม แล้วก็เหล่าน้องนางหางเครื่อง แล้วก็แดนเซอร์นะคะพี่น้อง ไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็มาพบพ้อกันช่วงท้ายคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มากนะ
อวยพรพ่อไหมลูก
รับปากพี่ๆ เยอะ
ไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ผมก็อวยพรเป็นซ้ำนี่แหละ
มากลูก ตั้งใจเอาเด้อ ให้ดีเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ดีขึ้นให้ดีเท่าเดิม ถ้าจะให้ดีที่สุดดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ดี ทำดีตัวเองได้ ไม่มีใครได้
เลิศ
นะ
แก้ว แก้วลูกเลย ถ่ายรูปถ่าย
เอากล้องน้องสีไหนกล้องน้องไหน ตอนนี้เดี๋ยวส่งกล้องสีแก้ม
ครับ
เดี๋ยวเอาแก้วพ่อฝากถ่ายหน่อย
กล้องสีแก้มอ่ะ
ซีเกมมัน
เดี๋ยวแอร์ดอกให้
อันไหน
เดี๋ยวให้
ว่าไป
จะส่งให้น้องกันเลย
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับพ่อ
หนึ่งสอง หนึ่ง
ซีเกมมันแน่ว่าไหวพอปาด
โอเค พูดไหมทีนี้
วันนี้ก็มาไหว้พ่อบิ๊กนะคะวันเนื่องในวันพ่อนะคะ
อ่ะฮะ ว้าวไหวถ้าพ่อบิ๊กสิลูกพ่อชิ้นจังนี่
พ่อกินจังก็ไหว้แล้ว
ไปแล้ว
เราไหวไป
ค่ะ
ไปแล้วพี่สองพ่อเห็นว่าเนี่ย
แล้ว เลิศโอเค
วันพ่อลูกน้อยมาไหว้
คือจากเสื้อแนวมักว่าฝากแจก
เออดีอยู่ ให้ก็กระเช่าอยู่ดอก
เออ
กระเช่าไม่ประโยชน์อะไรอันนี้มันเติมพลังให้พอทำงานเพราะจะได้โซดาคนเหมือนแน่ไงล่ะ
โอ้ เออเอาอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
ลูกเจ้าไม่เท่าเลยพูด
เดี๋ยวนะลูกไก่เสียพอได้ลูกความคน
เรียนได้เสียว่าเจ้า
หนึ่งสองสาม คุณจริงจังขยับเข้าอีกครับ หนึ่งสองสาม ครับ
ครับขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
แกมาโทรศัพท์มาแอร์ดอกลูก
ว่าครับละครเลยฝากกันหมดเลยฝากกันหมด
เอาตรงนี้ก็ได้ให้แก้วตรงนี้ก็ได้นี่ บอส แง่วะนี่ แง่วะนี่แนวไหนนี่ แง่นี่ กูเลยมาสิ่งงานสุหลวงอย่างนี้นะจู เอาเจ้าพ่อให้ลูกเอาไว้พอดวาเร็ว
พ่อค่ะบอส ก็ตัวแทนเพื่อนๆน้องเมื่อวานก็แบบว่าหนูอยากจะขอขมาขอโทษแทนน้องๆที่พี่แบบว่าอาจจะพูดแบบไม่ถูกใจบอสอะไรอย่างนี้แบบน้องก็รู้เข้าไม่ถึงควร พวกเราก็อยากจะขอโทษบอสแล้วก็อยากจะอวยพรวันพ่อให้บอสให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็รวยรวยเป็นที่รักของทุกคนอย่างนี้ตลอดไป
ขอบคุณมากขอบคุณมาก อย่างที่บอกว่า บอสทำทุกวันเนี่ยเพื่อทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนเอาความเหนื่อยเป็นที่ตั้ง ให้เอาเหตุผลเป็นที่ตั้ง ให้นึกถึงวันที่ตัวเองอยากทำอยากจะเป็นอย่างเงี้ย บอสก็ทำให้มันดีที่สุดอยากให้ทุกคน perfect ที่สุด ไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วเป็นแบบ สิ่งที่บอสทำบอสบ่นบอสว่าเนี่ยอยากให้ทุกคน ได้รับ ถูกไหม ไม่ใช่ว่า บอสจะทำให้พวกเธอลำบากใจหรือเหนื่อยมากขึ้นนะ ถ้ามีอะไรให้คิดก่อนพูด คิดก่อนที่จะ ทำ เพราะสุดท้ายแล้วมันมีผล ต่อการที่เราพูด บอสไม่เคยหวังอะไรจากพวกเธอทุกคนเลย หวังแค่ว่าทุกคนเรามีงาน ทุกคน perform ทุกคนออกไปมีคนจ้างมีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แต่ไม่อยากให้คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรแบบนี้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีกันแค่นี้ แต่เมื่อวานนี้ยอมรับว่าเสียใจจริงๆ กับสิ่งที่แบบได้ยินแล้วมันแบบว่า คือมัน นั่นแหละ
บอสอย่าร้อง บอสอย่าร้องไห้ครับ รักบอสรักบอสนะครับ สู้เห็นหน้าไหนเด็กน้อยผู้ใดให้ป้าป๋ากูให้เนอะ โอ้ ละนายเลย
ไม่คือบอสตั้งใจจะทุ่มเทกับทุกคนมาก จนไม่ได้คิดว่าแค่เรื่องแค่นี้มันทำให้เราแบบว่ามีปัญหากันได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือให้มองกลับไปวันที่ตัวเอง มีความสุขสิ
วันนี้วันพ่อนะครับ ขอให้บอสบิ๊กสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย
อันนี้ลูกหนุ่มเหรอ
อันนี้ลูกหนุ่มครับ อันนี้ลูกหลาสุดได้นี่
เขาก็มู บ้านอาจสามารถ
บ้านอาสามารถอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อำเภอ
นั่นคือบรรยากาศของค่ำคืนเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องถึงกับ บอสบิ๊กถึงกับต้องร้องไห้หนักมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานนะคะเรื่องงานแล้วก็เรื่องที่น้องๆในวงไปโพสต์เกี่ยวกับว่าเหนื่อย เหมือนกับบอสบิ๊กเนี่ยแบบว่ายัดงานให้น้องๆที่จริงแล้วไม่ใช่รักทุกคนอยากให้ทุกคนมีงานทำอยากให้นึกถึงวันที่ไม่มีงานทำก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนกะ คอมเมนต์ให้กำลังใจเช่นคุณรุ่งนภาใจบุญบอกว่า ร้องมันออกมาเลยจ้าบอสบิ๊ก เราดูบอสบิ๊กทุกวัน เหมือนมีความสุขแต่ในจิตใจมีร้อยล้านคำพูดที่ไม่สามารถพูดสื่อออกมาได้แต่ก็ยังพาลูกๆสู้ๆนะคะโตเกียวมิวสิกสู้มาตลอดถึงแม้จะเหนื่อย ก็ไม่เคยบ่นให้ใครฟังนะและขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจที่จะจับมือกันก้าวต่อไปกับบอสบิ๊กเพราะทุกคน คือคนที่สมัครใจเข้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกเพื่อที่จะทำงานหาเงินแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องและอยากให้ทุกคน มีความตั้งใจ ตัวอย่างแค่วันเวลา 2-3 ปี บอสบิ๊กก็ทำให้ผู้คนเห็นทั้งประเทศได้ เห็นว่าบอสบิ๊กมีทุกอย่าง รวยร้อยล้านพันล้านได้ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงาน สู้ๆ ไปด้วยกันกับบอสบิ๊กและโตเกียวมิวสิค แล้วทุกคนจะมีกินมีใช้นะคะ นะคะพี่น้อง นี่คือของคุณรุ่งนภาใจบุญตัวแทนนะคะพี่น้องค่ะ บางคนก็บอกว่า วันนี้วันพ่อ บอสบิ๊กจุกในอกมากๆ หลายเรื่องนั่นแหละ เข้าใจได้ ปาฏิหาริย์เกิดในวันพ่อ สิ่งดีงามเกิดขึ้นได้เสมอ เข้าใจในทุกๆ สิ่งอย่าง ฟ้าส่งหางเครื่อง ตัวแทนนางฟ้ามาปลอบใจ มาปลอบประโลมใจพ่อ ฉันรักพ่อ เอาน้ำตาข่อยไหลนะคะพี่น้อง อ่อนแอบ้างก็ได้นะบอส มีงานเยอะนะดีแล้วลูกๆ ไม่อยากให้ลูกๆ บ่น นี่สิ คนจริง บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ข่อยฟังแล้วข่อยกะน้ำตาไหล หมู่เจ้าเป็นคือข่อยบ่ ข่อยร้องไห้หนักมาก กอด กอด กอดค่ะ บอสบิ๊กนะคะพี่น้อง เขาได้ใจบอสบิ๊กทุกคนนะ คำว่าเป็นผู้นำ เขาเสียสละให้ลูกน้องในวงได้ทุกเมื่อทุกคนแหละ นี่คือจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ เหล่าศิลปินนะคะพี่น้อง น้องนางหางเครื่องแดนเซอร์ ขอขมาแล้วก็ร่วมอวยพรในวันคล้ายวันพ่อแห่งชาติ สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดี น้ำตาไหลเป็นเผาเต่าเมื่อคืนนี้ แต่เป็นน้ำตาแห่งรอยยิ้มและก็ความประทับใจนะคะพี่น้อง แอดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ศิลปินในค่ายเพลงทุกคน แดนเซอร์ รวมถึงน้องนางหางเครื่อง แล้วก็ทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยอีกหนึ่งกำลังแรงใจ ขอให้สู้ไปด้วยกัน และก็ประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้า เราจะมีความสุขไปด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ